Tech on Time ช่วงนี้ต้องขอเกาะไปกับกระแสงาน Commart Nex Gen 2014 ที่กำลังจะเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 22 มิถุนายนนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์สักนิดครับ ก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่า ถ้าได้ยินชื่อ Commart แน่นอนว่าภายในงานนั้นจะต้องมีเทคโนโลยีและนวัตกรรมในโลก Digital อัดแน่นอยู่ภายในงานอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อป โน้ตบุ๊ก Ultrabook tablet และสมาร์ทโฟน และอีกสิ่งหนึ่งซึ่งไม่เคยขาดเลยในงาน Commart นั่นก็คือ Gadget นั่นเอง ปีนี้นะครับทางบริษัท arip จำกัดมหาชน ผู้จัดงาน Commart Nex Gen ก็ไม่พลาดที่จะนำ Gadget ใหม่ๆ มาแสดงอีกเช่นเคย ซึ่ง Gadget ส่วนใหญ่ในปีนี้จะเน้นไปในแนวของ wearable เป็นส่วนใหญ่ครับ และที่พิเศษสำหรับงานในปีนี้ Gadget ที่หลายๆ คนจับตามรอคอยมานานก็มาอยู่ในงานนี้เช่นกัน นั่นก็คือแว่นตาอัจฉริยะอย่าง Google Glass นั่นเอง แถมตัวนี้เป็น Google Glass ในเวอร์ชันล่าสุดอีกด้วยนะครับ และไม่ใช่แค่นั้นครับสำหรับใครที่อยากได้เป็นเจ้าของครอบครอง Google Glass เป็นคนแรก ๆ ในประเทศไทยแล้วล่ะก็ งาน Commart ในปีนี้ยังได้จัดการประมูลเจ้าแว่นตาอัจฉริยะ Google Glass นี่ด้วยสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดได้จาก www.commartthailand.com ครับ
Commart Nex Gen 2014 19-22 มิถุนายนนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
Tech on Time.